สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ่อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คือฝนอยากตกพี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้คือฝนอยากตก โอ้ยโอ้ยมันสิหนีบมือ ปะนูสิหนีบมือประตูสิหนีบมือ อ่ะย่างลูกย่างบัดนี้ ย่างบัดนี้ ฝ่ามือย่างในติ นี่ ลุกยืนลุกยืน ลุกยืน เออกินกินกินข้าวกินข้าว เห็นเอ่ยพอด เห็นเอ่ยพอด
ใส่ละ ปักหัวสิงไข่แล้วมันพ้นหมดโจกบัดนี้มันกัดมาอยู่มันมันตกยามมื้อเช้า
เออก็ขึ้นน่ะเขาเป่าคนจะไข่ไว้
แต่มันก็ตกแหละ มันก็ตก มื้อเช้ามันกัดอยู่มันก็เฮ็ดลงบาด
กินนมพี่น้อง
นาน แมงเพ่นว่าดำ เอากินมาเบื่ออะไร เอาน่ะอันจะจ่ายกินจะพูดเนาะ ที่เราหาบางละลายน่ะเฮ้ย เอากินมาเบื่อก็หอกินอยู่เพิ่นเด้อ
โอ้หูจักอีกอ้าว
เออขอบใจเด้อ
หัวเองว่ะ
เด้อ
แต่ก็ห่อเอาปาก
เออ
แพงข่อยบ่
มันบ่
ฮะ
มายามินเลย
เออ
มาพี่แน่มาพี่แน่เร็ว
อัดค่อยๆนี่ตี
อืมพระจิตหายแล้วนั้น
โอ้ เพลงแห้งบ่นี่
ย่างมาเอาย่างมา
ย่างมาลูกย่างมา
ไป
ไปสิเห็นมันน่ะ
สบายดีพี่น้อง
โมโหบ่
ย่างมา เครียด
โมโหอัน
เครียดลูกเลยให้แม่บ่เดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้องป่าป่าผู้ลังคนน่ะนะเฮ้ย
แทมีเด้ อาแทมี
เช็ดปากก่อนนะ
นมยำย่างอยู่บ่จัก
ป่าผู้ลังคนน่ะนะเฮ้ย
น่ะเอาหยังมาโยน้องอีกเด้กินหยังมาอีกล่ะเด้
ยัง ผมแบบ
มันเป็นหยังคือขม ขึ้นมาขึ้นมาอย่าไปยืน
เป็นกระบอกซุปพ่อ
ในหัวป่าลูก
แห้งเหี้ยครับ
เออโถเส้น
ดี
มันแนวนี้ชู
น่ะมันตกเนาละปะดำ แล้ว
มันแนวนี้
ปีเนี้ย
มาตากหั่นน่ะ
กินไก่บ่ซุนเนาะ
เอ้าคือว่าตัวหนึ่งมันอันใหม่แม่นบ่
น้องประเทศจะมาแต่ใจเอง
เออ อันนี้ชุ่มแต่เฮิงนำบ่
ลงน้องนะเฮ้ยกินน้ำมันน่ะนะ
เอาไปกินทางไหนลูกไปกินทางไหน
น้องอยากนะไหมไหม มังกรอยากนะ
อันนี้เออเห็นจอกเห็นกระติกแล้วนี่
กินจอกบ่ได้เนี่ยกินน้ำบ่ได้ว่าซั่นจ้ะ
กินได้ตลอดน้ำนี่ เอ้ยฝึกเอ้ยเมื่อกี้ก็มาช่องอยู่ถึงจะอยาก <laughs> แล้วก็รีบเข้าไปเลย
ดังเลย
มีแต่อยากอ้อซ้อ
บ่บ่อยมาใกล้กว่าจะคนดอก
มีแต่อยากอื้อซ้อซื่อ
<laughs>
ไปถูกอ่ะ
อืม
อ่าแม่ว่าอย่ามาสั่งความเจ็บแค่นี้ได้ว่ะ
เออจะนั่นแม่มอไม่แต่ นี่ก็ชื่อนะ
มาคนลงลายอย่ามาเฮ็ดแนวนี้ได้ว่ะอย่ามาแสดงได้ว่ะ
จังได๋อ๋อซอซื่อซอซื่อบ่ ปาโต โอ้ แซ่บบ่เฮ้ย
แจ๊
ไก่แซ่บบ่
เนี่ย เดินกาโกเลย
สบายดีปลาลุงนั่นติลูก ก้มกราบปลาลุงนะ
ก้มกราบเร็วๆ
ก้มกราบปลาลุงนะ
ก้มกราบงาม
เฮ้ยมือบ้านก็มาเช้าจนกลายกตาล
มึงมาปล่อยมึงเนี่ย
ๆย่างเมื่อผู้เดียวนี้
ย่างเมื่อมาไปก่อนสิ
หมาไง
ไป
<laughs>
นี่
ไปไปไป
เป๊ปซี่บักเชือ
เรียนเงินกันเนาะเรียนเขียว
กกตานั่น
มีจิ้ว
กกตาลหน้าหน้าเขาได้
ปุ๊
เขาว่ามันสิ
เล่น
มา
มาเฮือน
อ๋อ
รับส่ง
เอาวิ่ง
เออมันจิมากินวิตามิน
อืม
อืม
<laughs>
ย่างมาไปก่อนสี่กูจะเอามานำลัง
กับบ่ได้ย่อมเมื่อกับจนผ้ามือคอน้ำเขาอะไรก็ออกมานอนน่ะ เมื่อไรเขาก็เอาใหาย
อ่า
แล้วก็ออกมา
เออ
คือจะบอกกินขาวเนาะ
โอ้ย
ขอยาวิตามิน
วิตามินกินนมแซ่บ
อย่าไปทิมไหน
อืมบ่แม่นกินข้าวแซ่บ
เอาไปไว้พูด มันสี่แล้ว
มันเอาไปไว้พุ่นบ่ไก่ แล้วสิล่างหนึ่งวะ
ข้าวนะ
มันย่างไว้บ่เดียว
มันแรงไงสิมา
เออมาน่ะไปก่อนยังวะ
โอ้ยมันย่างคือว่างูพิงเด็ก
เอาให้หำกินหน่อยติ ให้มังกรกินหน่อยติ
เองน่ะ
เอาของไทยแล้ว
ก็แม่นว่าเองเอาเองบ่พอดีอยู่ทงนมทงนมมาตั้งอยู่เตียงใช่แหละ
คนเตี้ยเด้ ก็ ปลามันเคย มันเป็นของว่า
ลาก็อยากบ่
แม่เองตั้งทงนมเองสิพามันเมื่อยอยู่
ให้แม่เอาให้
อยู่ทงนมกันนั่นน่ะ
หมากินมั้ง
น่ะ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 หัวดีน่ะน่ะกิน
เปิดโป้ย
อย่าเฮ็ด
แล้วเสร็จจะปะน่ะน่ะ
อย่าเฮ็ดใส่ป้าลูก
น่ะ
กินอะไรน้ำ
อย่าไปเล่นหมวกป้า
ใครบ่หลินกินแล้วก็เสร็จจะปะแล้วเฮ้ย
โอ้ยเนาะ
ก็บริพันธ์เลย
ไปค่ะ
อะไรกินกินในน้ำ
ตลาดเอสซี
เขาบอกว่า แต่อีกที่ยังกันบ่มามื้อนี้ก็
อ่า
สิบ่ได้มาเราเขาสิมามื้อนี้เขาสิผูกแขนให้
เอ้าบ่ฮู้เลยบ่เขาเจ้าไปวัดแม่นบ่ ไปเที่ยว
ตลาดได้นะ
ทำจริงทำใจ
อืมหาสุค่ะวะ
อืมวัดมหาโชคดี
เออหม้องเขาเจ้าไปกันดูๆนั่นเด้
ไปเฮ้ยไปหามาโศกครับ
มันถูกไปเห็นไหม
เจ๊กาย
เหยื่อมันผ่านไปบ่ตอนนั้นเหยื่อมันไป
อืม
ไปแล้ว
เออตอนกับปลาหน่อยนะ
ไป อืม
มันคือยังอยากไปอีกค่ะ
เอาลูกมันไปผู้เดียวสิสะ
ให้น้องเล่นให้น้องเล่น
เจ้าว่าบอกทางไปบอกทางบ่จัก
ลูกมันไปผู้เดียวสิบอกสอนอ่ะ
เขาแม่มาแขกกับไป
อืมแม่บักเขกกับป้า
บ่คือว่าแล้วไปอีกแล้วเขาอยาก
อืม
อ่ะนี่เองไปกับอีเมชอน
ไปเนาะ
บอกคอยคือเรามีอีเทพนำในเทิงรถ
บอก
เฮ้ยเฮ้ยย่ามาเก็บเมียในห้องพักนะ อืมอาเช่นกินเหนียวงัว ว่าอยากบ่เหนียวงัว
เอาไก่นี่
กินมากนะ
เก็บเจ้าเก้า
ไป อีนางหน่อยไปกินเมื่อคืนนี่ห้อยแก้งนั่นหน่วย จำอียัง
หมูบางใหญ่
อืม
เก็บเจ้าเก้านี่
ใช่ลูกเอาปะ
เฮ้ยแม่นแล้ววะ
กัดลิ้นอย่าห้องบ่
ไม่แต่หน่วยใหญ่ๆมันถ่ายลงน่ะ
ให้ไปมีน้ำมาให้อยากกินน้ำแล้ว
อีนางน้อยไปเมื่อคืนนี่ก็บักใบ
อ่าน่ามาให้น้องกินได้ละ
อะไรว่ามันว่า
อย่าเอาลายเด้อ
หึ
มีอาตากอะไรกระติก
มันไปเมื่อคืน
มื้อเช้า
นะมันจะ
นี่
นี้คือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย
บ่เย็น
หึ
บ่ได้เพราะว่าเงียบปัจจุบันปังผัดตก
ที่จะไปกันเหรอวะ
อันกูเห็นเขาลงเฟซ
วัดบ้านเฮาพอบ่มีฝนตกโอ
มีแต่นั้นนะ มีแต่นอน
แต่ว่าเขาบอกว่าหาได้พยานหาเขาเสียหาย
้ย
นะฮะ ต้องใช้
ยังไปกินหมูกระทะเลยเห็นแต่นอน <laughs>
งานใจ มาครับบอกว่า
ไปคือเก่า
ก็โชคดีของคน
มันอยู่ปักซอง
ยะ
มันอยู่ปักซองค่ะ
ไปคือเก่าเนาะ
จักอยู่ไสแหล้วบ่ฮู้
มาแล้วเฮาไปคือเก่าหั่นน่ะ
เออของสายกินเนาะ มันเป็นเรื่องปกติ
สามเดือนก็บ่ได้ไปเทื่อหนึ่งเนาะ
<laughs> ปีปีละเทื่อปีละสองเทื่อ คือบ่เอามาสองจอกเนาะ
มากินก่อน
โอ้ย
อมหนึ่งหนักมันก็จะ มันจะหน่อยดีเนาะเอื่อยผู้จัก
บ่ได้มาแล้วคงแม่ติงใจเอาดาบให้น้อง มันก็ช่วยโอกาสเออ
กินแล้วแม่บักถั่วดินน้ำป่าน่ะ
พี่ว่าบอกไก่แล้ว
ระวังระวัง
ไปเอามาให้บักไก่กินแน่เอ้ยเอ้ย
มาเสิร์ฟแล้วลูกมาเพื่อนน้องอีเนี่ยมันกินบ่อิ่ม
นู่นนมนะพ่อ
แล่นแล่น
นมนะพ่อใจจะใน
นี่จอกกี่พี่ก็มีอันหนึ่ง มาหน่อยพอเจ๊จีกอดกูมันคือหมอกลูกงงเงงมา
ฝนก็นานตกนานตก
อืม
ร้อนก็ร้อน
นี่นี่นี่พอเจ๊กอดนั่นนี่นี่มือเจ้าเอง
แดดก็แดด
เดี๋ยวจะตีเอามือ
ตอนขี่รถไปเย็นเย็นเมื่อคืนเนี่ยเขาไปนวัดเพราะว่า ร่มบ่เขา
มันบังบ่ที่แท้มันก็โล่งอยู่เนาะ แล่นแน่แล่นแน่
ว่าจะมา
แดดนะ
ก้มกราบลงบอกน้องก่อน
เอาจอกมาให้
โอ้ยเนาะใช้จอกมา
นี่ได้อยู่ตรงกลางนั่งกันก่อนลูก
อันนี้นี่ใช่นี่
อ่านะเจาะ
มันก็กดเงิน
มากินนะ ไม่ไม่
มึงก็พับขึ้นรถใหญ่มึงรถเลย
อิหยังปะ
อืมโต๊ะ
ตั้ง
เออพี่ลูกลูกนั่ง
เออตั้งปิงนี่เขาเจ้านี้เจ็ดแสนเก้า
อืม เออ
ได้หกโตบ่
เออ
หกโต๊ะกับโต๊ะในหนึ่งบะ
แมน
เออกับตัวกลางอันหนึ่ง
วางหันเก้าแสนปลายพอได้มันลงแล้วนี่
มันจะฉุกมานะ
อืม
เกือบล้าน
เก็บลงจอกหน้า
เจ็ดแสนเก้าทั้งหมดมีโอ้รวมแล้วก็ตัวละแสนปลายเนาะ
บ่แล้วบ่กินนะหาน้ำนะบัดนี้นะ
ตัวละเป็นแสน
อยากนะกูเก็บลูกเองเขา
เออกูว่าซื้ออยาก
กูน่ะ
เตรียมเด้อเฮ้ยแล้วน้ำผุดนะฮะ
มาอื้อนะ
อืม
คือเอาลงซะเฮ้ยมาอื้อนะ
บ่แล้ว
เมื่อไหร่
แม่หมอเทศมาทางหน้าว่าให้แม่หมอมี่เฮ้ย
หวานมาคือ
อืมเอาไปเก็บด้วย ทำไม ทำไมกินเนี่ย มันแข็งสิ
โอ้ย
เออไอเทน
เออแซ่บอีหลีไก่น้อยมักกินเนาะกินรู้เหรียญเดี๋ยวนี้
เอาผ้าอาบน้ำได้จ้ะ เล่น
แม่บอกมัน
คือว่าหันหกเก้าเจ็ด
ล้างหน้าให้บักไก่นี่ลูก ล้างหน้าให้บักไก่นี่
ไปแล้ว
ล้างหน้าให้บักไก่นี่ ล้างหน้าให้น้องนี่ลูก
คือว่ามันลงบ่หันเจ็ดสิบเก้ามันลงหกสิบเก้าไปเลย
ไก่เอาไปน้ำเอาสอบมันให้จริงกินนะลูก เอ้ยคนเก่งเฮ้ยดังไง เอาให้ทองมากินเลย
โอ้ยผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งจกบ่
เหมือนกัน
หรือต่างคนต่างจกโอ้ย สีส้มเด้อพี่น้องไผมาอยากกินเด้อจอกสีส้ม
แล้วก็กระลางเลย
อ้ายกับน้องพากันจกเล่นอยู่
ลูกเอายับออกนี่
มันบ่คักอันใดก็ได้
เออ
เนี่ยบอกว่าไปโมไปไม่เป็น โมคานเป็นอยู่
เอาปุ๊บ ลุก
ไปบ่บ่บ่
ลุกไว้ไว้อ้ายจิจกเลยลุก
มันจะ เฮ้ยเสือกมาเด้อเสือกมาเด้อยังอยากกันเงิน
หกหก
ไว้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 
หกได้
เอาปุ๊บลุก
ตีนเลย
มังกร
เนี่ยเขาก็ลงว่าหกสิบเก้า
มังกร ทูจ้ามังกร
เอาขวดเปล่ามานะ
อันนั้นนะ
อืม
จักแล้วเฮ้ย
มาพะ
นะ
หารหกเก้าเปิดเด้อ
หนบกันหนบ
ฮะ ฮะ
โนโนโน กอดคอน้องนะ
ว่า
เคยกอดข้อซื่อๆใกล้แล้วขืนไปสมปิ
ดึงถือนั่น
เห็นน้ำเลยได้หาเห็นน้ำมาจัก
อาจองให้
มาริมมาริม มาริมแน่
บ้านพ่ออีหลาจะพ่อละบุญมื้อนี้บ่าวฮีบ่ะ
อืม ภาษีสองพัน
จะพ่อจะว่าพ้นตก
อืมบุญมาครับอ่ะ
บ่ตกแนวเขา
ไป ทันอยุ
บุญปีใดพ้นตกปีนั้น
น้ำถ่วมที่
ป่าทันอยุบนน่ะ
ก็ท่านอยู่ท่านเลยมันไปไหน
อืม
ภาษีสองพัน
ของมันกลางคืนเนาะ แต่ซีนนะบ่ฮู้แต่บุญนะทัน
บุญเฮ้ยว่าซั่น
เขากินเขากินแท้ๆได้ป่ะคะ
มากินข้าวปุ้น
บุญบ้านลุงบ่รู้บุญบ้านแม่เฒ่าเพิ่นเดี๋ยวนี้
โน่นห้างพี่เอ้ย
โน่นนาง
นนหัง
อ่า
อืม
ไอ้การทำไม่ใช่
ดึงหูบัว โอ้ย
วางมันแพง
อืม
เห็นน้ำเย็นบ่
นี่ได้จ่อ นี่นี่จ่อเลย
มันเหม็นในบ้าน
เทนมันเห็นยังเทน นี่เก็บใส่นี่มากกว่าเก็บใส่หายมา นี่นี่
มาคือนอนมาลูกมา เอาลูกนอนก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายด
นี่นี่
ี